วันนี้จะมาพูดถึงยาแต้มสิว Epiduo ยาสำหรับคนที่อยากหน้าใสไร้สิว แต่ขี้เกียจทายาหลายตัว ยาตัวนี้คือยาอะไร เหมาะกับสิวชนิดไหน ทาแล้วแห้งแดงลอกไหม พร้อม Q&A 10 คำถามไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ Epiduo ท้ายคลิป ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับหมอเก่งหมอผิวหนังนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆนะครับ ยาสิว Epiduo คือยาสิวที่ผสมระหว่างดิฟเฟอรินหรือ 0.1% Adapalene ผสมกับ 2.5% Benzac หรือว่า benzoyl peroxide สรุปเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเป็นยาสิวที่ผสมระหว่างยาสิวที่เด่นเรื่องสิวอุดตัน กับยาสิวที่เด่นเรื่องสิวอักเสบในหลอดเดียวสำหรับรายละเอียดของยาสิวทั้งคู่หมอได้พูดไปแล้วใน episode ก่อนๆนะครับดิฟเฟอรินจะอยู่ใน episode ที่ 4 แล้วก็เบนแซคเนี่ยอยู่ใน episode ที่ 5 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันนะครับ เพราะว่ายาสิวทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นยาสิวที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสิวดี แต่มีผลข้างเคียงคือแห้งแดงลอก เพราะฉะนั้นควรรู้วิธีการเริ่มทายาพร้อมกับวิธีรับมือกับปัญหาแห้งแดงลอกจากยาสิว ปัจจุบันเราเชื่อว่าสิวเนี่ยเกิดจาก 4 สาเหตุนะครับหนึ่งเลยคือการผลัดเซลล์ผิวในรูขุมขนที่ผิดปกติทำให้รูขุมขนอุดตัน เกิดเป็นสิวอุดตันที่มองไม่เห็น 2. ต่อมไขมันมีขนาดใหญ่ขึ้นและสร้างไขมันมากขึ้น 3. จำนวนปริมาณเชื้อแบคทีเรียก่อสิว P. acne เพิ่มขึ้น และ 4 คือมีการอักเสบ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาสิวที่ดีนะครับ ควรจะใช้ยาสิวหลายตัวหลายกลไก ย่อมน่าจะได้ผลการรักษาที่ดีกว่าการใช้ยาสิวเพียงตัวเดียว อย่างที่หมอเล่าไปใน episode ที่ 2 นะครับ วิธีการรักษาสิวเนี่ยจะล้อไปตามความรุนแรงของสิวสำหรับคนที่เป็นสิวรุนแรงน้อย ถึงรุนแรงปานกลาง มียาสิว 2 ตัวที่คนเป็นสิวกลุ่มนี้ควรจะทานะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นตัวเดียวหรือว่าจะใช้ทั้งคู่ร่วมกันก็ได้หนึ่งเลยก็คือยาสิวเรตินอยด์เช่นเรติโนอิน หรือดิฟเฟอริน และ 2 คือ benzoyl peroxide สำหรับดิฟเฟอรินเนี่ยจะเด่น 1 เลยคือละลายหัวสิวอุดตันได้ดีนะครับ ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเรติโนอิน แต่ว่าผลข้างเคียงเรื่องแห้งแดงลอกน้อยกว่า 2 คือมีฤทธิ์ลดการอักเสบได้ ส่วน benzoyl peroxide หรือว่าเบนแซคเนี่ยหนึ่งเลยคือเด่นเรื่องการฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อสิว โดยไม่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยา และ 2 ละลายสิวอุดตันได้อ่อนๆ จะเห็นได้ว่ายาสิว Epiduo ซึ่งเป็นยาผสมระหว่างดิฟเฟอรินกับ 2.5% เบนแซคเนี่ยครอบคลุมปัญหาการเกิดสิวไปถึง 3 ใน 4 ข้อนะครับ 1 เลยก็คือละลายสิวอุดตันได้ 2 คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อสิว P. acne และ 3 คือลดการอักเสบ ถ้าว่ากันตามทฤษฎีที่หมอกล่าวไปข้างต้นนะครับ ยาสิวผสม 2 ตัวนี้น่าจะดีกว่าการทายาสิวเดี่ยวๆ ปัญหาก็คือเมื่อเราเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยยาสิวผสมมันดีกว่าการทายาเดี่ยวๆจริงไหม และทาและผลข้างเคียงเนี่ยแห้งกว่าการทายาเดียวหรือเปล่า จึงเป็นที่มาของงานวิจัยในปี 2007 นะครับ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการรักษาสิวของยา Epiduo เปรียบเทียบกับการทา Differin อย่างเดียว หรือทา 2.5% Benzac อย่างเดียว หรือการทายาหลอกซึ่งไม่มีฤทธิ์ในการรักษาสิว โดยเป็นการศึกษา Randomized Double Blind Control Trial นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการศึกษาที่มีความน่าเชื่อถือสูง เพราะว่ามีการเปรียบเทียบผลการรักษาสิวระหว่างยาสิวกับยาหลอก นอกจากนี้ทั้งผู้วิจัยและอาสาสมัครจะไม่มีใครรู้นะครับว่าใครได้ยาในกลุ่มไหน เพื่อเป็นการลด bias ผลออกมาก็คือหลังจากทายาไป 12 สัปดาห์เนี่ยพบว่ากลุ่มอาสาสมัครที่ได้ยา Epiduo เนี่ยมีจำนวนสิวทั้งหมดลดลง 52.3% ซึ่งมากกว่าอีก 3 กลุ่มอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ กลุ่มที่ทายาสิว adapalene เนี่ยจำนวนสิวทั้งหมดลดลง 34.5% กลุ่มที่ทายา 2.5% Benzac อย่างเดียวจำนวนสิวลดลง 34.9% และกลุ่มที่ทายาหลอกจำนวนสิวดีขึ้น 25.4% จุดที่น่าสนใจอีกจุดมาดูรูปที่ 2 นะครับ จะเห็นว่ากลุ่มที่ทายาผสม Epiduo อาสาสมัครบางคนเนี่ยสิวหายหรือหายเกือบหมด ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ทายาซึ่งเร็วกว่ากลุ่มอื่นๆ รู้ประสิทธิภาพกันไปแล้วนะครับว่ายาผสมระหว่าง Differin กับ 2.5% Benzac เนี่ยสูงกว่าการทา Differin เดี่ยวๆหรือว่า Benzac เดี่ยวๆ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ต่อมาก็คือ ในเมื่อยาผสมเนี่ยมันประสิทธิภาพในการรักษาสิวดีกว่า และผลข้างเคียงจะสูงกว่าตามมาไหม ผลก็คือกลุ่มที่ทายาผสมระหว่าง Differin กับ 2.5% Benzac เนี่ยผลข้างเคียงเรื่องแห้งแดงลอกพอๆกับกลุ่มที่ทา Differin อย่างเดียว มาดูรูปตัวอย่างอาสาสมัครที่ทายาผสมระหว่าง Differin กับ 2.5% Benzac กันนะครับ จากรูปจะเห็นได้ว่ารูปซ้ายมือคือตอนก่อนเริ่มทายา และรูปขวามือคือหลังทายา 12 สัปดาห์ รูปนี้บอกอะไรเราบ้าง 1 เลยคือการรักษาสิวเนี่ยต้องอดทน สิวจะดีขึ้นใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 เดือน และ 2 คนเป็นสิวเนี่ยสิวหายได้หากเลือกยาให้เหมาะสมกับความรุนแรงของสิว ใน episode ที่ 2 สิวแบบนี้เรียกว่าอะไรใช้ยาสิวอะไรดี หมอสอนวิธีจำแนกระดับความรุนแรงของสิว ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันนะครับสำหรับข้อดีของ Epiduo นะครับ 1 เลยคือสะดวกสบาย เพราะว่าทายาเพียงวันละ1ครั้งก่อนนอน 2 คือเป็นยาสิวที่ทาได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไป มาถึงข้อควรระวัง 4 ข้อนะครับ 1 เลยก็คือห้ามทายาในคนท้อง 2 ก็คือควรทากันแดดเป็นประจำทุกเช้าเนื่องจากยามีส่วนผสมของดิฟเฟอรินจึงทำให้ผิวไวต่อแสง 3 คือยามีส่วนผสมของเบนแซคเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการทายาไม่ให้ไปโดนเสื้อผ้าหรือว่าปลอกหมอนเพราะจะทำให้เสื้อผ้าสีจางลงได้ และ 4 คือคนที่ทา Epiduo ไม่จำเป็นจะต้องทาดิฟเฟอรินหรือว่าเบนแซคแล้วนะครับเพราะจะเป็นการใช้ยาซ้ำซ้อน สรุป 3 ข้อเกี่ยวกับยาสิว Epiduo นะครับ 1 เลยก็คือเป็นยาผสมระหว่างดิฟเฟอรินกับ 2.5% เบนแซค 2 คือรักษาได้ดีทั้งสิว สิวอุดตัน และก็สิวอักเสบ 3 วิธีใช้คือช่วงแรกให้แต้มสิว สิวอักเสบ 1-2 สัปดาห์แรก เมื่อปรับสภาพผิวได้แล้ว ไม่มีอาการแห้งแดงลอกระคายเคือง สามารถปรับมาทาบางๆทั่วหน้าวันละ1ครั้งก่อนนอนได้ และมาถึงช่วง Q&A 10 คำถามไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ Epiduo ที่คนถามมามากที่สุด 1 เลยคือต้องใช้ยาสิวนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล จากงานวิจัยเนี่ยพบว่ามีคนไข้ส่วนหนึ่งสิวดีขึ้นตั้งแต่ใช้ Epiduo สัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็มีสูงถึง 30% ที่สิวหายหรือว่าหายเกือบหมด 2. สิวหายแล้วควรทา Epiduo ต่อไหม และการทา Epiduo ระยะยาวจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่า Epiduo นี่มีส่วนผสมของดิฟเฟอรินนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสิวหายแล้วสามารถทายาสิวต่อได้เพื่อป้องกันการเกิดสิวอุดตันจุดใหม่ และเราสามารถทา Epiduo ได้ยาวจนสิวหายเลยนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ให้คนไข้ทา Epiduo เป็นเวลา 52 สัปดาห์ พบว่ามีคนไข้เพียงส่วนน้อยนะครับ มีอาการแห้งแดงลอกเล็กน้อย แล้วก็เป็นในช่วงแรกที่เริ่มทายา เมื่อใช้ยาต่อไปสักระยะหนึ่งอาการแห้งแดงลอกก็ดีขึ้น 3. Epiduo ใช้กับ Skinoren ได้ไหม และใช้ยังไง คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ โดยปกติแล้ว Skinoren เนี่ยจะแนะนำให้ทา ส่วน Epiduo เนี่ยให้ใช้แต้มสิว สิวอักเสบก่อนนอน 4. ทา Epiduo แล้วแสบแห้งแดงลอกปกติไหม จะเป็นอะไรหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ปกตินะครับ เป็นผลข้างเคียงของยาสิว ต้องลองปรับดูว่าช่วงแรกที่เราทาเนี่ยมาถึงเราทาบางๆทั่วหน้าเลยไหม ซึ่งอาจจะรุนแรงไปสำหรับผิวหน้าของเรานะครับ อย่างที่หมอแนะนำไป ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเริ่มทายาสิว Epiduo มาก่อน ให้เริ่มจากการแต้มเฉพาะสิว สิวอักเสบ 1-2 สัปดาห์แรก ให้ปรับสภาพผิวได้จนไม่มีอาการแห้งแดงลอกหรือว่าแสบแล้ว จึงปรับมาทาบางๆทั่วหน้านะครับ และถ้าเกิดมีอาการแสบหรือว่าแห้งแดงลอกเนี่ยให้ทามอยเจอไรเซอร์บ่อยๆ การที่เราทายาแล้วแสบแห้งแดงลอกเนี่ยไม่ปกตินะครับ เพราะมันจะเป็นการทำลายเกราะป้องกันผิวเรา ถ้าเกิดเป็นรุนแรงเนี่ยสามารถทำให้เกิดผื่นผิวหนังอักเสบได้สำหรับคนที่ทา Epiduo แล้วแสบแห้งแดงลอกมาก หมอแนะนำให้หยุดทา Epiduo ก่อนนะครับ และทามอยเจอไรเซอร์บ่อยๆ พอกลับมาเริ่มใช้ Epiduo ใหม่ก็อย่างที่หมอแนะนำไปว่าให้เริ่มจากการทาเฉพาะจุดก่อน 5. มอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวสำหรับคนเป็นสิวควรใช้ตัวไหนดี หมอให้หลักการเลือกง่ายๆนะครับ ให้หามอยเจอไรเซอร์ที่มีคำว่า non comedogenic one clog pore หรือ for acne prone skin ตัวอย่างมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนเป็นสิวเช่น CeraVe Eucerin หรือว่า Physiogel 6. ใช้ Epiduo ร่วมกับวิตามินซีหรืออนุพันธ์ของวิตามินซีเช่น Ascorbyl Glucoside ได้ไหม ถ้าไม่ระคายเคืองสามารถทาวิตามินซีตอนเย็นได้แล้วก็ก่อนนอนทา Epiduo ได้นะครับ แต่ปกติแล้วหมอแนะนำให้ทาวิตามินซีช่วงเช้าก่อนทากันแดดนะครับ เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็น antioxidant เสริมฤทธิ์กับกันแดด 7. Epiduo ควรหรือว่าไม่ควรทากับสกินแคร์ตัวไหน Epiduo ควรทากับสกินแคร์คือกันแดดนะครับ นอกจากนี้ควรทามอยเจอไรเซอร์บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะมอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์ที่ช่วยปลอบประโลมผิว เพราะว่ายา Epiduo เนี่ยทำให้ผิวแห้งแดงลอกได้ ส่วนสกินแคร์ที่ไม่ควรหรือว่าควรระมัดระวังในการทา ร่วมกับ Epiduo ก็คือสกินแคร์ที่ระคายเคืองผิวเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น AHA BHA หรือว่าวิตามิน C 8. ลำดับการทา Epiduo เนี่ยควรทาก่อนหรือหลังสกินแคร์ โดยปกติแล้ว Epiduo เนี่ยมีส่วนผสมของ Differin นะครับ เพราะฉะนั้นควรจะทาเป็นตัวสุดท้ายก่อนนอน 9. ทา Epiduo แล้วยังต้องทา Tretinoin Differin หรือว่าเบนแซคอยู่ไหมคำตอบก็คือทา Epiduo แล้วไม่จำเป็นจะต้องทายา 3 ตัวข้างต้นและ เพราะว่าจะเป็นการทายาซ้ำซ้อน และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 เด็กอายุ 14 ปีเป็นสิวทา Epiduo ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ยา Epiduo เนี่ยสามารถทาได้ตั้งแต่เด็กที่มีอายุ 9 ปีขึ้นไป จบแล้วนะครับกับเรื่องยาสิว Epiduo หมอสรุปให้ฟังง่ายๆ ก็คือเป็นยาที่รักษาได้ทั้งสิว สิวอักเสบเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากทายาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวยาเนี่ยออกแบบมาให้ทาวันละ1ครั้งก่อนนอน และครั้งหน้าคุยกันเรื่องของสกินโนเรนก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลย หมอมาตอบเองทุกคำถามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย